ในพุทธพจน์นี้พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในทานสูตร ทานสูตรมีมีหลาย มีหลายที่นะ แต่ทานสูตรตัวนี้เป็นเป็นทานสูตรที่หก บางคนจะไปค้นไม่เจอ เอ๊ะทานสูตรทำไมไปเจอแต่ทานสูตรที่อื่น ต้องพิมพ์กันว่าทานสูตรที่หก ว่าด้วยการให้ที่ปรากฏอยู่ในขุททกนิกาย ขุททกนิกาย ขุททกปาฐะธรรมบทเนี่ยนะ ในนี้พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้อย่างนี้ แท้จริงพระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคตรัสไว้แล้ว พระสูตรนี้พระอรหันต์กล่าวไว้แล้ว ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ ก็คือท่านพระอานนท์ พระอานนท์ท่านจะทรงจำนั้นก็บอกนะพระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้อย่างนี้นะ ภิกษุทั้งหลาย ถ้าสัตว์ทั้งหลายพึงรู้ผลแห่งทาน เจตนาและการจำแนกทานเหมือนอย่างที่เรารู้ สัตว์ทั้งสัตว์เหล่านั้นไม่ให้ทานเสียก่อนก็จะไม่บริโภค และมลทินคือความตระหนี่ก็จะไม่พึงครอบงำจิตของสัตว์เหล่านั้นได้ แม้คำข้าวคือก้อนข้าวของสัตว์เหล่านั้นจะพึงเหลืออยู่คำ สุดท้ายก็ตาม คือพระพุทธเจ้าบอกถ้าสรรพสัตว์ทั้งหลายไปเห็น ไปเห็นผลของการที่ทานมันส่งผลเหมือนที่พระองค์เห็นมาเนี่ย เห็นไหม คือมันต้องไปเห็น พระองค์บอกโอ้โหถ้าไปเห็นอย่างนั้นจริงๆแม้จะเหลือข้าวก้อนสุดท้ายเนี่ย เราก็จะบริจาค ถ้าปฏิคาหกของพวกเขายังมีอยู่ สัตว์เหล่านั้นยังไม่ได้แบ่งคำข้าวคำสุดท้ายแม้นั้นให้แก่ปฏิคาหกคือผู้รับนะ ก็จะไม่บริโภค เห็นไหม คือถ้าไปเห็นผลของมันจริงๆแล้ว มันมหาศาลขนาดเนี้ย ก็ แม้จะเหลือก้อนข้าวคำคำสุดท้ายเนี่ย จะมีคนมาขอทานอย่างเงี้ย ก็จะยอมแบ่ง เพราะว่ามันเห็นอานิสงส์ ภิกษุทั้งหลาย แต่เพราะสัตว์ทั้งหลายไม่รู้ผลแห่งทาน เจตนาและการจำแนกทานเหมือนอย่างที่เรารู้ ฉะนั้นสัตว์เหล่านั้นจึงไม่ให้ทาน ท่านบอกเพราะมันไม่เห็น ไม่รู้ ไม่เข้าใจ มันก็เลยมีความตระหนี่ เอ่อ เหมือน ในยุคปัจจุบันเนี่ย ความตระหนี่ของคนมันโอ้โห นะ ก็มากมายขึ้นเรื่อยๆ ที่จริงมันก็มีทุกยุคทุกสมัย แต่ว่า เอ่อ บาง บางส่วนเนี่ย เอ่อ ใน สังคมออนไลน์ต่างๆ มันก็มีการรณรงค์ไม่ให้ทำทานก็มีนะ อืม โดยอ้างอิงว่าการทำทานไม่มีในพระพุทธศาสนา แบบนี้ก็มีเหมือนกันนะ เออ แปลกดีเหมือนกัน ก็ถ่ายทอดกันไป ไอ้คนมันก็ถูกใจ เพราะว่าเหมือนว่าตนเองไม่ต้องเสียสละ ไม่ต้องบริจาคอะไรอย่างนี้ไง บางพวกก็หนักเข้าไปอีกบอก เออ ละบุญละบาป งั้นเราไม่ต้องทำบุญ ไม่ต้องทำบาป คือไอ้คำนั้นน่ะมันหมายความว่าอะไร หมายถึงว่าพระอรหันต์ท่านหมดกิเลสแล้ว ไม่จำเป็นต้องใช้บุญใช้บาป เออ แต่เรายังอย่างนี้อยู่เนี่ย ยังต้องมียังเดินทางในสังสารวัฏอยู่ คุณจะไปอ้างอิงว่าคุณจะละบุญละบาปเนี่ย การตีความนี่โอ้อันตรายมาก นี่พระพุทธเจ้าถึงบอกไงว่า เพราะไม่รู้ ไม่รู้เห็น ไม่รู้ไม่เห็นตามสิ่ง ว่าทานมันส่งผลขนาดไหน แล้วก็ไม่เข้าใจเรื่องการเจตนาเรื่องการจำแนกทานอะไรต่างๆพวกเนี้ยไม่รู้ไม่เข้าใจ ก็เลยพากันเป็นยังไง ฉะนั้นสัตว์เหล่านั้นจึงไม่ให้ทาน ไม่ให้เพราะไม่รู้ เสียก่อนแล้วจึงบริโภคและมลทินคือความตระหนี่ก็ครอบงำจิตของสัตว์เหล่านั้นได้ พอไม่ให้แล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหมีหวงนะหวงแหนไม่ให้ครอบงำ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสเนื้อความ ดังกล่าวมาลีมานี้แล้วในพระสูตรนั้นจึงตรัสคาถาประพันธ์ดังนี้ว่า ถ้าสัตว์ทั้งหลายรู้ผลของการจำแนกทานตามที่พระผู้มีพระภาคผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ตรัสไว้โดยวิธีที่วิบากนั้นจะมีผลอย่างมากอย่างนี้พึงกำจัดมลทินคือความตระหนี่มีใจเลื่อมใส ยิ่งพึงถวายทานตามกาลเห็นไหมคือถวายทานตามกาล ใน ในพระอริยะทั้งหลายซึ่งเป็นเขตที่ทานอันบุคคลถวายแล้วมีผลมาก เนี่ย โอกาสที่เราจะมีมีพระพุทธศาสนามีพระภิกษุสงฆ์บังเกิดขึ้นมีผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมบังเกิดขึ้นนี่มันไม่ใช่ง่ายๆนะ ก็เราก็สอดสายสายตาไปทั่วโลกนี่นะ ทั้งโลกเนี่ยมันมีเท่าไหร่อะสองร้อยกว่าประเทศมั้ง มีไม่กี่ประเทศที่มีพระพุทธศาสนาปรากฏอยู่ และพุทธศาสนาที่จะมีความ เอ่อ เข้าใจมีการถ่ายทอดมีการทำทานมีการรักษาศีลเจริญภาวนาตามต้นฉบับต้นแบบดั้งเดิมจริงๆเนี่ยก็มีไม่กี่ประเทศหนึ่งในประเทศนั้นก็คือพระพุทธศาสนาที่ ปรากฏในประเทศไทยของเรา คือถ้าเราไปดูในแต่ละนิกายแต่ละนิกายบางนิกาย แม้เป็นพระเป็นภิกษุในพระพุทธศาสนาแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ทรงจีวรอะไรเหมือนพระในประเทศไทยของเรานะเราไม่ต้องไปตกใจว่าเอ๊ะทำไม พระในบางประเทศเขาถึงกราบฆราวาสญาติโยมบางทีใส่สูทผูกเนคไท มีจีวร เล็กๆเท่ากับ ปลายนิ้วก้อยอย่างเงี้ยติดเอาไว้เป็นเหมือนเข็มกลัดอยู่ที่ สูทเขานะ จากนั้นเขาก็ออกไปทำมาหากินตอนเช้ามีครอบครัวออกไปทำมาหากินแต่เขาก็เรียกตัวเองว่าเป็นพระนะ เนี่ย ก็ออกไปทำมาหากินทำมาทำงานทำการเสร็จแล้วตกเย็นมาเขาก็มาประกอบพิธีใส่สูทใส่ชุดพระ แบบของเขาไหว้พระสวดมนต์ทำพิธีกันไป เนี่ย มันมันก็มีหลากหลายนิกายมีหลากหลายแม้พุทธศาสนาด้วยกันก็แตกย่อยออกไป แต่โอกาสแต่ว่าพุทธศาสนาที่ยังทรงรักษาความ ดั้งเดิม ไว้มากที่สุดก็ยังอยู่ที่ประเทศไทยของเรา ดังนั้น โอกาสที่เราจะมีโอกาสทำขนาดนี้มันยากมากเลยนะ แล้วพระพุทธเจ้าก็บอกเอาไว้ชัดเจนว่า ปุญญเขตังโลกสาติ นะพระสงฆ์เป็นเนื้อบุญ เป็นเนื้อนาบุญไม่มีเนื้อนาบุญอื่นยิ่งกว่าแล้ว ดังนั้นพึงทำกับสงฆ์กับสังฆทานเถิดนะอย่าไปปฏิเสธบุญเลยอย่าปฏิเสธเรื่องของการทานท่านถึงบอกเนี่ย ถวายทานตามกาลในพระอริยะทั้งหลายซึ่งเป็นเขตที่ทานอันบุคคลถวายแล้วมีผลมาก อันหนึ่งทายกจำนวนมากถวายข้าวให้เป็นทักษิณาทานในพระทักขิไณยบุคคลทั้งหลาย ตายจากมนุษย์โลกนี้แล้วย่อมไปเกิดในสวรรค์นี่ไง พอได้ทำทาน ตายไปแล้วก็ไปเกิดบนสวรรค์ครั้นไปเกิดในสวรรค์แล้วยังปรารถนากามอยู่แต่ไม่ตระหนี่ก็จะบันเทิงในสวรรค์นั้น คือเวลาเราทำด้วยความไม่ตระหนี่ทีเดียวเนี่ยพอไปเกิดในสวรรค์ ทรัพย์ที่พยวิมานที่พยสมบัติต่างๆมันก็ใช้ได้อย่างเต็มที่นะเนี่ยท่านบอกบันเทิงมีความสุขกับการใช้ทรัพย์สมบัติ คือบางคนบางพวกเนี่ย บริจาคแต่ว่ามันยังไม่ค่อยหลุดออกจากใจ ยังยังเสียดายยังมีความเสียดายอย่างที่ยกตัวอย่างเนี่ยถวายอาหารพระไปแล้วนะยกถวายท่านไปเสร็จแล้วยังไปเดินดูแล้วหลวงพี่ฉันหรือยัง หลวงพี่ทำไมไม่ฉันเนี่ยคือมันยังไม่หลุดออกจากใจไง คือถ้าหยุดแล้วก็ต้องหลุดเลยนะไม่ใช่ว่าพอโอ้หลวงพี่ไม่ฉันงั้นขอคืน ก็ไม่ใช่อันนั้นแสดงว่าเนี่ย สมบัติมันเกิดมันก็ไม่ได้มีความอยากใช้ มันต้อง ท่านถึงบอกว่าพอมันไม่ตระหนี่ ไปบันเทิงอยู่ในสวรรค์คือใช้ทรัพย์สมบัติใช้ทิพยสมบัติแม้เกิดเป็นมนุษย์ก็ใช้อย่างมีความสุขนะ เสวยผลของการจำแนกทานอยู่ แม้เนื้อความนี้พระผู้มีพระภาคก็ตรัสไว้แล้วข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้แลนิทานทานสูตรที่หกนี่นะ ดังนั้น เนื้อความเนี่ยก็เป็นเครื่องบ่งบอกให้เราว่าที่บางคนบางพวกเขาบอก พระพุทธศาสนาไม่ได้ ให้ ไม่ได้สอนเรื่องการทำทานทานเนี่ยเป็นเรื่องของพระมากำหนดกันเองมาพูดอานิสงส์กันเอง คือมันเหมือนปฏิเสธทานไปอย่างนั้น แล้วก็ไปอ้างอิงว่าโอ้หนุนปฏิบัติ ภาวนาจิตอย่างเดียวบุญมหาศาลแล้วอะไรแล้ว คือมันต้องทำความเข้าใจก่อนว่า บุญกิริยาวัตถุมันมี หลากหลายมีถึงสิบอย่างแล้วก็ย่อลงมาสามอย่างคือทานศีลภาวนา ถ้าเทียบไปเหมือนอ่ะ ถามว่าในร่างกายเราเนี่ย อะไรสำคัญที่สุด ร่างกายเราที่ยังเป็นอยู่ชีวิตเราเนี่ยมีอะไรสำคัญที่สุดที่เราอยู่ได้ ก็แน่นอนลมหายใจ ลมหายใจสำคัญที่สุด เพราะเราหายใจออกไม่หายใจเข้าเราก็อยู่ไม่ได้นะ หายใจเข้าอย่างเดียวไม่ออกเลย ก็ตายเหมือนกัน นะลมหายใจสำคัญที่สุด ลองลงมาเอาอาหาร ข้าวปลาอาหาร สำคัญไหม ก็สำคัญ ลองลงมาอีกน้ำ ไม่ดื่มน้ำเลย ก็ไม่ได้อีก เห็นไหม ดังนั้นมันก็มีสามส่วน ถ้าเทียบไปคือทาน ถ้าเทียบไปเหมือนข้าวปลา อาหาร ศีลเหมือนอะไร อ้าว เหมือนน้ำ ถ้าเทียบอะนะ ภาวนาเหมือนอะไร ลมหายใจ แต่เราก็ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปไม่ได้ มันก็ต้องทำทั้งสามส่วนนะ ทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนา คราวนี้พอพูดถึงเรื่องทานตรงนี้เนี่ย ก็เลยทำให้ นึกถึง นิทาน นะ นิทานที่หลวงพ่อรัตตชีโวท่านเคยเล่าเอาไว้ หลวงพี่ได้ฟังประทับใจมาตั้งแต่ยังเป็นสามเณรประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สามสิบสอง นะ สามสิบ กว่าปีแต่ประทับใจ แล้วก็มีเวลามีโอกาสก็จะนำเอาไปเล่าให้กับญาติโยมทั้งหลายได้ฟังกัน มันเป็นนิทานที่สอนใจเกี่ยวกับเรื่องของคนตระหนี่ ไม่อยากทำทานเนี่ย นะ แล้วก็สอนให้คนอื่นตระหนี่ตาม เนื้อเรื่องท่านเป็นนิทาน สอนใจหรือนิทานข้อคิด ท่านบอกว่ามันมีขอทานอยู่ คนหนึ่ง เกิดมาก็โอ้ลำบาก เพราะว่าในชาติที่แล้วเป็นคนตระหนี่นี่ไง ตระหนี่ไม่อยากทำทานแล้วก็ ไป ชักชวนหมู่ญาติลูกหลานไม่ให้ทำทาน ไม่ให้บริจาคทาน ครั้นตายไปนะก็ไปวัฏจักรเวียนว่ายตายเกิดจนกระทั่งกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ในชาติปัจจุบันนี้นะในชาติ ในในความเป็นมนุษย์นี้ พอกลับมาเกิดปุ๊บ ด้วยความตระหนี่นะด้วยความที่ตนเอง สอนให้คนตระหนี่แล้วก็ตนเองก็ตระหนี่เองไม่ทำทานเอาไว้ เกิดมาก็ไปเกิดในตระกูลของขอทาน พอเกิดมาโอ้ลำบากมากเลยนะขอทานพ่อแม่ก็ลำบากขอทานก็ไม่ได้ เนี่ยกรรมมันตัดรอนขนาดนั้นนะ เกิดขึ้นมา ลำบากลำบน ครั้นพอโตขึ้นมาพ่อแม่ก็ให้ไปทำ ใช้อาชีพในการขอทานเลี้ยงตัวเองไปขอที่ไหนที่ไหนก็ไม่มีใครอยากให้ทานนะ แม้แต่ขอทานเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเราอยากจะให้ทุกคนนะ บางคน ร่างกายดีๆมาขอ เอ๊ะแต่บางคนเราอยากให้แต่บางคนแม้แต่ขาขาดแขนขาดก็ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจะอยากให้นะ มันก็แล้วแต่ว่ากำลังบุญขอทานก็ไม่เท่ากัน ที่ขอทานนั้นเนี่ยไปขอที่ไหนก็มีแต่คนปฏิเสธปฏิเสธโอ้ลำบากลำบนผอม ได้กินนิดหน่อยหน่อยพอประทังชีวิตมาได้ ก็คิดว่าโอ้เราขอทานในเมืองนี้ก็ไม่มีใครให้ ก็ขอย้ายไปหาเมืองอื่น เดินทางจากเมืองหนึ่งไปอีกเมืองหนึ่งอีกแคว้นหนึ่ง ไปเสร็จปั๊บ โชคดีนะว่าเมืองนี้เขามีเศรษฐีใจบุญตั้งโรงทาน ตนเองก็ได้ยินข่าวอย่างนั้นน่ะโอ้สบายแล้วเราจะได้ไม่ต้องไปขอให้เหนื่อยยากลำบากถึงเวลาก็ไปต่อแถวรับทานจากเศรษฐีบ้านเมืองนี้เพราะใจดีเหลือเกิน แต่ว่าพอตนเองไปแคว้นอื่นเมืองอื่น ก็ไม่รู้ธรรมเนียมเขา ก็คิดว่าโดยปกติเนี่ย การแจกทาน เขาจะแจก คนที่มายืนหัวแถวก่อน โอ้โหตื่นเต้นมากนะนอนแทบไม่หลับ ลุกไปแต่เช้ามืดนะเพื่อจะไปยืนเป็นอันดับหนึ่ง ในการที่จะรับทานจากบ้านเศรษฐีคือเศรษฐีเขาก็จะแต่งตั้งผู้ดูแลการแจกลงทาน ก็จะแต่งตั้ง เห็นไหมพอวิบากกรรมมันส่งผลขอทานคนนั้นไปยืนเป็นอันดับหนึ่งเสร็จปั๊บ ไอ้คนแจกทานคิดแปลก เออทุกวันเราแจกทานจากหัวไปท้าย วันนี้ขอเป็นกรณีพิเศษเราจะแจกจากท้ายมาหัวนั่นไง ก็ไปแจกทานจากท้ายมาแจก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 มา พอมาถึงไอ้คนหัวเนี่ยมันก็กลายเป็นคนสุดท้ายเนี่ยมันไปยืนคนแรก หมดพอดีอาหารเกลี้ยง ไม่มีไม่เหลือเลย ไอ้ขอทานคนนี้ก็คิด เอ๊ะธรรมเนียมเมืองนี้แคว้นนี้มันแปลกแจกจากท้ายมาก่อน <laughs> ถ้างั้น เราต้องมาสายๆหน่อย รุ่งขึ้นอีกวันคือวันแรกอดแล้วนะไม่ได้กิน รุ่งขึ้นอีกวันก็ ไปรอเขาต่อแถวต่อแถว โอ้ยพอเขาต่อไปจนถึงหมดแล้วตนเองก็ไปยืนคนสุดท้าย คนแจกทานก็คิดเมื่อวานเราแจกท้ายมาหัว วันนี้เราขอแจกหัวไปท้ายเห็นไหม <laughs> แล้วก็แจกจากหัวเนี่ยไปท้ายพอไปถึงไอ้คนสุดท้ายอาหารหมดพอดีอีก อาหารหมดพอดีโอ้ยวันที่สองก็อด คิดอีก เอ๊ะ วันแรกเรายืนหัวเขาแจกท้ายมาวันหลังวันสองเราแจกเราไปยืนท้ายเขาแจกหัวไป เอาวันที่สามเนี่ยเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เราจะไปยืนตรงกลางเลยนะมันจะแจกหัวมามันก็มันก็ต้องผ่านเราแจกท้ายมันก็ต้องผ่านเรา <laughs> ฉลาดเหมือนกันนะ <laughs> ก็ไปยืนรอจนกระทั่งแถวมันไปได้ครึ่งหนึ่งนะก็เข้าไปแทรก แทรกก็เอ้าเป็นคนกลางแล้วนี่ ไอ้คน ไอ้คนแจกทานก็คิดแปลกเหมือนกันเห็นไหมกรรมมันมันผลักดันออกขนาดนั้นนะ วันแรกแจกจากหัวไปท้าย วันแรกแจกจากท้ายมาหัววันที่สองแจกจากหัวไปท้าย วันที่สามเราเอาอย่างนี้นะ แจกแบ่งเป็นสองฝั่ง ครึ่งหนึ่งคือแจกจากท้ายมากลางๆอีกครึ่งหนึ่งแจกจากกลางไปไปทางจากจากหัวไปกลาง ก็แจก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 ไปพอไปถึงขอทานคนนี้นะหมดพอดีนะ สามวันเนี่ย ไม่ได้กินอะไรเลยนั่งร้องไห้ นั่งร้องไห้ จนกระทั่งเศรษฐีได้ยิน ก็เกิดอะไรขึ้น ก็ลงมา ลงมาสอบถามด้วยตัวเอง พอรู้ว่าโอ้นี่กรรมคนเรามันขนาดนี้นะ สุดท้ายเศรษฐีสงสารเลยต้องจับอาหารจากมือเศรษฐีนี่ให้กินถึงได้กินอดอยู่สามวัน นี่เห็นไหมกรรมของคนที่ไม่ทำ มันก็ไม่ได้ ดังนั้นในแต่ละ ชีวิตที่เกิดมาเนี่ย มันก็มี เรื่องของทานเป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิตเพราะอะไรเพราะเราเกิดมาเราไม่ได้กินอากาศนี่นะไม่ใช่ตื่นมาปุ๊บอ้าปากงับงับงับสามทีอิ่มแล้วไม่ใช่ เราต้องกินข้าวกินน้ำเราต้องมีเสื้อผ้าอาภรณ์มันต้องมีที่อยู่อาศัยมันต้องมี ยารักษาโรค เนี่ยปัจจัยสี่พื้นฐานเนี่ยมันมาจากไหนล่ะ มันมาจากทานของแต่ละคนที่ทำมาในอดีตแล้วก็ในปัจจุบันนะ อืม ท่านถึงบอกไงว่า กรรมนั้นเป็นเครื่องจำแนกสัตว์กรรมก็หมายถึงว่ากุศลกรรมหรืออกุศลกรรม คือถ้าบางคน พอตนเองทำมาหากินไม่ได้นะทำมาก็ทำเขาเรียกว่าทำมาค้าไม่ขึ้นเอ่อลำบากลำบน แทนจะคิดว่าเออเราทำทานมาน้อย นะเราทำบุญทำทานมาน้อยก็เลยทำให้ชีวิตในปัจจุบันมันลำบาก ไม่ได้คิดอย่างนั้นไงโอ้ดวงเราไม่ดีต้องไปสะเดาะเคราะห์ต่ออายุอะไรก็ว่ากันไปสุดท้ายมันก็ยิ่งหลงหนักเข้าไปอีกเพราะมันมันเหมือนแก้ไม่ถูกจุด แต่ถ้าหากว่าเราเข้าใจในคำสอนพระพุทธเจ้าที่พระองค์ตรัสไว้ในทานสูตรที่หกเนี่ย พระองค์ถึงบอกว่าถ้าเราเห็นอานิสงส์ของทานจริงๆว่ามันส่งผลขนาดไหน คนก็จะไม่ตระหนี่กันเลย เนี่ย ทานแต่ละครั้งที่เราทำเนี่ยมันก็จะเป็นเครื่องดึงดูด เอาปัจจัยสี่พวกนี้มาหล่อเลี้ยงสังขารเราเพื่อให้อยู่รอดแล้วก็เพื่อให้มีกำลังในการทำความดีต่อเนื่องกันไป ถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ย มันจะเกิดความแตกต่างกันได้อย่างไรทั้งๆที่มนุษย์เกิดมาในโลกใบเดียวกันไม่ต้องอะไรมากเกิดในประเทศเดียวกัน หรือเกิดในแผ่นดินเดียวกันเกิดในหมู่บ้านเดียวกันเนี่ยแต่ทำไมถึงมีคนรวยคนจนล่ะ นะบางคนก็จะไปอ้างอีกว่าเอาคนนั้นเขาเอ่อ มี ต้นทุนดีกว่ามีอะไรก็ที่จริงมันไม่ใช่ที่ต้นทุนทุกคนมีเหมือนกันคืออะไรคือมีมือมีเท้ามีสติปัญญามีชีวิต นะแล้วก็เกิดแผ่นดินเนี่ยมันก็ไม่ได้แตกต่างกันนะแต่ทำไมการดำรงชีวิตมันถึงลำบากแตกต่างกัน นั้นก็ต้องไปหาเหตุ พระพุทธเจ้าเนี่ยไปรู้เหตุแล้วว่าโอ้ทานที่เราทำมาเนี่ย มันก็จะมาหล่อเลี้ยงดังนั้นบางคนจับอะไรมันถึงเป็นเงินเป็นทองไปหมดไงเนี่ยเพราะว่าบุญเก่าในเรื่องทานเขามาดี แต่บางคนลำบากลำบนเรื่องการหาปัจจัยสี่เหลือเกินเรียกว่าหาเช้ากินค่ำหาค่ำกินกลางคืนหากลางคืนกินเช้าบางคนหาทั้งวันทั้งคืนยังไม่พอกินนะ เนี่ย ดังนั้นนี่มันก็ต้องกลับมาคิดแล้วก็ มา เอาคำสอนพระพุทธเจ้านั้นไปใช้ท่านถึงบอกไงว่าถ้าเราเข้าใจเรื่องทานเรื่องเจตนาเรื่องการจำแนกทาน เราจะไม่มีความตระหนี่แม้เหลือข้าวคำสุดท้ายก็จะให้ทาน